บาทผมซื้อถ้วยใหม่ได้ก่อน
Tweed Champ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
มันแพงกับผ้านี่แหละ
เนี่ยแพงโทเล็กเนี่ย
อะไรโลโก้ครับ
แต่อันนี้คือพี่เห็นราคาไหมก็คือแอมตัว5วัตต์เนี่ยก็
อืมอ๋อไอ้
โอ้โห
คือราคา 49,500 พี่ว่าราคาสมเหมาะสมไหม
49,000
นี่มัน single end ใช่ไหม
ใช่ single end 5วัตต์
พระเจ้าจอร์จ
พระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จ
อืม
ไม่มาซื้อ
ราคาเท่าเป็นเบทแมน
นี่ไลค์กับพวกเราอะถ้าแพงก็บอกแพงเลย แพงเลย
เบทแมนถูกกว่านะอืม
ไม่ได้เบรกแมนของไอ้นี่แพงกว่าเป็นประมาณ 7-8 หมื่น
อ๋อ
อืม
ไอ้ตัวข้างใน7-8 หมื่น
อืม
ทีนี้ แต่ถ้าถามผมนะรุ่นนี้รุ่นเป็นรุ่นที่ดี
ออเรียนะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านโยบายคือ
ถูกมาน้อยเหรอ
Fender เนี่ยมันจะมีนโยบายในแต่ละทีมที่ว่าทำอะไรอ่ะไอเนี้ยมันค่อนข้างดีก็คืออะไรรู้ไหม
นี่แหละแพงตรงนี้แหละ
อืม
ทีเนี้ยสิ่งที่มันแพงก็คือสิ่งที่มันดีก็คืออะไรรู้ไหม อันดับแรกคือดอกลำโพงเนี่ยคือโดยปกติแล้วอ่ะดอกลำโพง
อืม
Fender ไม่ผลิตอยู่แล้ว
อืม
ถูกป่ะทีเนี้ย ถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปอ่ะกูมีอะไรกูก็ยัดใส่
อืมอืม
แต่ทีเนี้ยรุ่นเนี้ยมัน ไปเสนอให้ Weber
เออเวเบอร์
Weber ทำ
อ่า
ซึ่ง Weber มันจะไม่ทำมั่วซั่วให้ Fender
อืม
อืม
นึกออกป่ะคนคือส่วนใหญ่พูดง่ายคือถ้าลำโพงอ่ะ
อืม
เราจะไม่ค่อยยอมให้เอาตาใครมาใส่แทนเรา
ใช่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 
อืม
นึกออกไหมมันจะต้องมีบายหรืออะไรสักอย่างหรือต้องยอมบางรุ่นแต่ทีเนี้ยไอ้รุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นที่เขาไป
อืม อ่า
co ซึ่งมันเป็นรุ่นดอก8นิ้วแล้ว Weber มันเป็นอันเดียวมันเป็นรุ่นเดียวที่
อืม
Weber ทำให้แล้วไปดีลกัน
อืม
ฉะนั้นต้นทุนเวลาดีลมันสูง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มันจำนวนมันน้อย
ใช่
อันที่สองก็คือ Transformer มันสั่งให้ outsource ทำแต่ไม่บอกที่ไหน มันไม่พันเอง ฉะนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงว่ามันรู้ว่าพันเองอ่ะพันได้ไม่ดีเท่า
อืม
อืม
ไม่เหมือนต้นแบบเท่า
อืม
มันเป็นรุ่นที่มันเป็นไปจ้าง outsource พัน
อืม
ฉะนั้นอันนี้คือผมเลยบอกว่ามันดีคือมันละเมียดในการที่ทำให้เหมือน
อืม
อันนี้คือที่บอกว่าดีนะ
เอาซอสมันอยู่ที่ไหนของโลก
มันไม่บอกว่าที่ไหน
เป็นภาค
เนี่ยพอเวลาพวก custom shop อ่ะเขาจะทำลักษณะนี้ก็คือเขาจะมีตะแกรงกันหลอดใช่ไหม
การหลอด
อืมอืมอืม
นี่แหละมันแพงไงนี่แหละ
เขา จะแบบทำเขาจะทำดีแล้วก็จะมีเนี่ยหน้ามันจะมีตะแกรงข้างหลังแบบไอ้เนี่ยหน้า
ใช่ อ่
ระบ
แต่จริง
า
ายความร้อน
ๆระบายจริงๆแล้วมันไม่มี
อ่า
ที่ ที่จริงมันไม่ได้ระบายความร้อนมัน
แต่ถ้าถามว่าเราชอบไหมเราไม่ชอบเราชอบแบบเดิมๆลักษณะอย่างเงี้ย
ออริ
นะแล้วก็มีผ้าคลุมมีอะไรเงี้ยอันเนี้ย
อืม
อืม
คือมันแอมที่มันเฉพาะค่อนข้างเฉพาะในราคาเนี่ยอย่างที่บอกก็คือ 50,000
เสียงมันอาจจะแบบ ย้อยๆหรือเปล่า
มันแปลกอย่างหนึ่งปกติเนี่ยเวลาแอมวัตต์น้อยอะ เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ clean ใช่ไหมแล้วก็จะมีหัวโน้ตถูกป่ะ
อืม อืมอืม
พอเราเปิดไปเยอะๆปุ๊บมันจะเริ่มบี้
อืมอืมใช่ใช่
มันเริ่มบี้ ทีเนี้ย เหมือน Fender มันรู้พอมันบี้มันใช้วิธีให้มันพอบี้แต่ว่าดอกมันจะขยับเยอะ
อืม
พอขยับเยอะสุดปุ๊บเนี่ยมันใช้ตัวถังอ่ะเป็น headroom
อืม
อืม
กรึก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 
อืม
อ๋อก็
ผสมกับเสียงโน้ตที่มันดูบี้ไปแล้วอ่ะ
อืม
มันเลยกลายเป็นโน้ตมันผลักไปข้างหน้า
อืม
ก็ไอ้แม็กอ่ะมัน มันตอนแรกมันใช้ Tweed Champ แล้วไปเล่นแล้วมันใช้ไมค์จ่อ ไมค์จ่อเล่นกับ band อ่ะ
อืม
แล้วเมื่อสองสามครั้งหลังอ่ะมันใช้ไอ้ Dumble ไอ้ Dumble ที่ผมมีอะกอล์ฟอ่ะ
อืม
แล้วไมค์จ่ออะ Dumble แม่งใหญ่ไม่เท่า
อืม
Tweed Champ เพราะว่ามันไม่มีเสียงเคาะ ไอเสียงเคาะมันสำคัญเวลามันขยายมันกึกกึกกึกมันมีหัวโน้ต
อืม อืม
แต่ Dumble ไม่มี Dumble เนี่ยคือถ้าเปิดเยอะปุ๊บบี้เลยบี้แล้วแบนเลย
เนี่ย
แต่ว่าถ้าเปิดน้อยๆจะอิ่มใช่ไหม Dumble เนี่ยเปิดปุ๊บอิ่มเลย แต่ Fender เนี่ยเปิดนิดเดียวนี่แบนแต่เลย ต้องเปิดจนมันเขย่า
อืม
เนี่ยคือจุดดีของไอ้ Tweed Champ
ที่มันแพงเพราะมันหลักการออกแบบวิศวกรรมตู้ลำโพง
ใช่มันน่าจะเป็นลักษณะนั้นนะเหมือน
อืมเพราะว่ามันเปิดหลังเปิดหน้าเนี่ยมันต้อง
ใช่ใช่ แต่ว่ามันจริง ๆ มันก็มี negative feedback ของมันหรือเปล่าใช่ไหมวงจร Fender เนี่ยถ้าในวงจรเนี่ย
เอ้ย
ถ้าพวก
อ่า
Tweed เนี่ยมันมีวงจรอะไรพิเศษของมัน
แชมป์ไม่มี feedback นะ ถ้าดูในวงจร
มัน มีอะไรที่มัน <coughs> มันพิเศษบ้างแชมป์เนี่ยถ้าเทียบกับ 5 วัตต์รุ่นอื่นเนี่ยจริงๆมันดูง่ายๆเลยใช่ไหม volume เดียว
ต้องดูวงจร
แล้วเมื่อ
ต้องดูวงจร
ต้องดูวงจรใช่ไหมถ้าดูแบบไหนดูเป็นแล้วแบบไหนจะรู้
เออดู schematic
ต้อง schematic ใช่ไหมไม่ layout ใช่ไหม
เออ ไม่ใช่
มันคือ 5F
5 E3 อ่ะรู้
5F1 ป่ะ
เหรอ
5F1 มั้งโหจริงๆแม่ง วงจรแม่งจิ๋วมากเลยอะ
เออมันจะมี
อ๋อมันขึ้นเป็น
เออมันเออเนี่ยใช่ป่ะ
ไดอะแกรมมาเลยเหรอ โอ้ Fender
5 F1
เนี่ย
ไม่มี feedback
มันมีดียังไง ผมอยากจะรู้ในฐานะที่พี่เป็นคนทางสร้างแอมอะ
วันนี้พี่ดูปุ๊บพี่รู้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
แม่งมีแค่เนี้ย <laughs> โคตรน้อยอะ
อันนี้คือว่าถ้า distortion คือมันไม่มี feedback ไงคือว่าถ้า distortion ก็ออกเต็มที่เลยเพราะ
อ่าอ่า เออ
อืม
ไม่ได้รับสัญญาณ output มาคุม input
เออใช่เพราะว่ามันเสียงหวีดไม่ค่อยมีมันไม่หวีดเหมือนพวก Deluxe
อืม
อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นอ่ะถ้าเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยแชมป์เนี่ยมันมีอะไรดี
มันน่าจะออกสุดอ่ะ
ออกสุดใช่ไหม
อืม
แล้วเขย่าเงี้ยเหรอ
อืมเพราะว่ามันไม่มี feedback เขามาคุมให้วงจรมันลดอัตราขยายคือว่ามันก็ออกไปเลย
ออกไปเลย
อืม
เร็วเสียงมันเร็วอย่างเงี้ยไหมปึ๊กปึ๊กปึ๊กเงี้ยเหรอ
เออไม่แต่ไม่มีมาคุม
กระแทกไหม
gain ข้างหน้า
อ่า
คือขยายก็ขยายสุดไปเลย
อืมอืม
อืม
มันไม่มี feedback ไง
อ่า
ถ้ามี feedback มันก็จะมีจากลำโพงอ่ะมันจะมีผ่าน R
อ๋อ
ค่าประมาณ 47K 100K
ก็คือมันทำให้เหน่อใช่ไหม feedback เนี่ย
feedback มันจะทำ
มันจะอั้นนิดๆ
เออมันจะให้คุมหน่อย
อ่ามันจะ
ปลายมันจะไม่ค่อยนั่น
มันจะทู่ๆนิดนึงแต่เร่ง gain เข้าไปแล้วมันจะวีดใช่ไหม
เออ ได้ใช่ใช่
อืมทีนี้ถ้ามันต่างกับอะไรจากแอม5 วัตต์รุ่นอื่นอะ
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
นอกจาก Fender นะ
เพราะส่วนใหญ่จริงๆเขาทำก็ว่าถ้า5 วัตต์ก็จะทำไอ้เนี่ยแหละไอ้ตัว Tweed Champ เนี่ยแหละ
อืม ทุกอัน
อ่าทุกอัน
ก็ เอาก๊อปมาจากตัวนี้ทั้งนั้นใช่
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
มันเป็นแอมเล็กที่เขาเรียกว่าฝรั่งมันหรือว่าตำนานก็คือว่าเป็นแอมเล็กที่เสียงใหญ่
อืม
ก็คือด้วยตัวที่มันขับมันปึ๊กปึ๊กปึ๊กจริงๆ แล้วพอเวลาเสียงมันใหญ่แล้วมันกัดเสียงกระแทกมันดีเนี่ยเวลาจ่อกับ dynamic ไมโครโฟน มันปึ๊กปึ๊กปึ๊กเข้าไปแล้วมันมีหัว
มันมีองค์ประกอบเกี่ยวกับลำโพงเกี่ยวกับตู้ cabinet อะไรอ่าใช่ใช่
ใช่ตัวตู้ถูกต้องตัว cabinet ตัวอะไรพวกนั้นเป็นพายเป็นอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วถ้าเกิดรุ่นไหนทำมาแล้วแม่งไปใส่โทนนะแม่งอุบาททันทีเลย
ใช่
ทุเรศใส่ master นี่แม่งแบนแต่เลยเสียงไม่ไปไหนสักทาง พอเวลาคนเล่นไม่เป็นมันทำยังไงรู้ไหมส่วนมากจะใส่ 6L6
อืม
แล้วเอา solid state เป็นไอ rectifier เป็น solid state
อืม
เพื่อจะให้มันใหญ่ แต่จริงๆแล้วความใหญ่ของมันอ่ะมันต้อง break up แล้วมันใหญ่ นึกออกป่ะแต่คนที่ไม่เล่น break up อ่ะมันจะเปิดแค่ clean แล้วมันอยากให้ clean มันใหญ่
อืมไม่ไม่ไม่
ซึ่งมันขัดแย้งกับแอม5วัตต์ไง
มันต้องไปภาพรวมเลยทั้งหมดเลย
ลักษณะแต่คนก็เลยเนี่ยเป็น solid state ซะแล้วก็ใส่ 6L ไอ 6L6
มันแอมนี่มันออกแบบโดยภาพรวมมันเวลามันไปทั้งหมดเลย
อืมอืม
ทั้ง Input Output มันจะโยงกันหมดใช่ป่ะ
อืม อืมพี่เขาก็มีเพื่อนเหมือนกันเหมือนเพื่อนอู๋อ่ะ
อ๋อเหรอ
เออมีเพื่อนเหมือนกันเออมีเพื่อนเหมือนกัน
อาจริง
มีเพื่อน
เพื่อนเพื่อนพี่เป็นเพื่อนกับพี่อุ๊ดไหม
เดี๋ยวต้องไปสืบค้นนะ
พี่ไปถามดูนะ เพราะเพื่อนผมก็เป็นเพื่อนพี่อุ๊ดทุกคนเลย